ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ แล้วก็สาวกเกม FIFA Online สาม ทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม FIFA Online สาม นะครับ กับผม อาร์ พี ดี Channel นะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะพามาแลกเปลี่ยนนักเตะนะครับ กับแลกชุดใหญ่ไฟกระพริบนะครับ ก็ แลกเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ โอเคครับ อี พี นี้จะมีแต่แลกเปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ โอเคนะครับ ก็มาดูกันที่ชุดแรกนะครับซึ่งชุดนี้ก็ผมจะใช้แมวมอง วี ไอ พี นะครับในการแลกเปลี่ยนนะครับ ก็ใช้นักเตะมูลค่าสองล้านห้าขึ้นไปนะครับ แล้วก็ใช้นักเตะสี่คนตามปีระบุนะครับ ก็เตรียมไปแล้วนะครับ ราคาก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ห้าร้อยห้าสิบสาม เอ็ม นะครับ เรทก็จะต่ำลงมาหน่อยนึงนะครับ ก็มาดูกันนะครับ ว่าจะเปิดหัวได้เจ๊งหรือว่าขาดทุนนะครับ โอเคนะครับ มาดูกันครับ โอ้โห เป็นเวอร์เบสกับบาร์เซโลนานะครับ โอเคนะครับ ยังพอมีลุ้นบวกแปดนะครับ ผมขอเปิดอาแจกก่อนนะครับ อาแจกเป็น เจอร์เกนเบิร์กนะครับ แล้วก็บาเยิร์นมิวนิกเป็น ฟิลิปลามบวกห้านะครับ โอ้โห ซึ่งประกาศแขวนสตาร์ทแล้วนะครับ ซึ่งไม่รู้ว่า จะ limited ตอนไหนนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมขอดูเวอร์เบสก่อนแล้วนะครับ งั้นอะ โอ้เป็นเดมาเรียบวกสองนะครับ บาร์เซโลนาเป็น โอ้โห บวกหกเชฟฟาเบกันนะครับ โอ้โห ก็ได้ ห้าร้อยสิบห้า เอ็ม นะครับ ก็ขาดทุนไปประมาณ สี่สิบ เอ็ม นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูชุดต่อไปกันนะครับ โอเคนะครับ ก็กลับมาดูกันต่อกับชุดที่สองนะครับ ซึ่งชุดนี้ผมจะใช้ราคาในประมาณ สามร้อยสิบสี่ เอ็ม นะครับ ซึ่งก็จะเป็นทีมสำรองนะครับ ก็ สลับกับทีม หลักไปนะครับ โอเคนะครับ ก็ตามนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ โอ้โห เฮ้ย ใส่ไม่ครบหรอวะ โอ้ เฟลครับ ผมกดนักเตะไม่ครบนะครับ โอ้โห ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็ได้ประมาณได้มาสามตัวนะครับ โอ้โห อะไรวะเนี่ย ใจสั่นเลย โอเคครับ งั้นก็ ดูเชลซีกับสเปอร์ก่อนแล้วกันนะครับ เชลซีเป็น โอ้โห เอเดนอาซาบวกสี่นะครับ ส่วนสเปอร์เป็น คาร์วอลเกอร์บวกสี่นะครับ โอ้โหผมสั่นแล้วครับ นักเตะไทยเป็นอะไรเนี่ย สามร้อย เอ็ม นะครับมาดูกันนะครับ คุ้มหรือขาดทุนเป็น โอ้เป็น ที่ตองโดบวกเจ็ดนะครับ สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า เอ็ม โอ้ คุ้มนะครับบวกเจ็ดด้วยนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวยังไงอาจจะมีบวกแปดท้ายคลิปนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับโอเคครับเดี๋ยวไปดูชุดต่อไปกันนะครับ โอเคครับ ก็มากันต่อกับชุดที่สามแล้วนะครับก็ชุดนี้จะ ใช้นักเตะมูลค่าห้าล้านขึ้นไปนะครับก็ ต่อจากเมื่อกี้นะครับก็เป็นเดมาเรียนะครับตัวต้นนะครับก็ มูลค่า ห้าร้อยสามสิบเอ็ด เอ็ม นะครับก็ตามนี้นะครับมาดูกันนะครับ โอ้เป็นบาร์เซโลนาอีกแล้วนะครับ โอเคครับเปิดวกบวกก่อนแล้วนะครับ โอ้เป็นเควินเดอบรอยนะครับบวกสองนะครับ ลิเวอร์พูลเป็น มาร์คเชโรโนบวกสี่นะครับ บาร์ซ่าตัวนี้เป็น โอ้ลิโอเนลเมสซี่นะครับปี สองพันสิบหก เลยนะครับ โอเคนะครับ บวกแปดมาเปล่า โอ้โหเป็นลิโอเนลเมสซี่บวกห้านะครับ โอ้โห สองร้อยยี่สิบหก เอ็ม นะครับ แล้วก็ปัญหาจะอยู่ที่ว่าชุดต่อไปนั่นแหละครับจะแลกยังไงนะครับ โอ้โห โอเคนะครับเดี๋ยวยังไงไปดูชุดต่อไปนะครับเดี๋ยวผมขอแก้ปัญหาก่อนนะครับโอเคครับ โอเคนะครับก็มาดูกันต่อกับชุดที่สี่นะครับซึ่งชุดนี้ผมก็ จะใช้แมวมองอาชีพนะครับ หลังจากเมื่อกี้ได้เมสซี่บอกห้ามานะครับผมก็ต้องไปนั่งแก้ปัญหานะครับเพื่อทำ ชุดต่อมาให้ได้ครับผมก็เลยต้องไปถลุงนักเตะในทีมมานะครับ ก็เป็นตามนี้นะครับ ก็มีเมสซี่ตัวเดิมนะครับก็เอาไปเปลี่ยนกับตัวที่ใช้อยู่นะครับ โอเคครับมูลค่ารวมก็ สามร้อยเจ็ดสิบสอง เอ็ม นะครับก็ เท่านี้แหละครับ สุดๆแล้วโอเคนะครับก็มาดูกันนะครับได้เท่าไหร่นะครับ โอ้เป็นบาร์เซโลนาอีกแล้วนะครับ สามชุดแล้วนะครับเนี่ย โอเคครับเดี๋ยวดูแมนซิตี้ก่อนนะครับแมนซิตี้เป็นโอ้โหยายาตุเล่นะครับ ลิเวอร์พูลเป็น โอ้โหอัลเบโตโบเรโน่บวกสามนะครับ โอเคครับปารีสเป็น โอ้มันตูดี้บวกสี่เลยครับ โอเคนะครับมาดูตัวสุดท้ายนะครับบาร์เซโลนานะครับ จะเจ๊งหรือจะไปต่อนะครับ มาดูนะครับ โอ้โหเป็น เมสซี่บวกหกนะครับ สองร้อยห้าสิบเจ็ด เอ็ม นะครับ โอ้โหที่ผมสังเกตมานะครับเราใช้ตัวไหนแรกมักจะออกตัวนั้นนะครับ เพราะถ้ามีตัวไหนในชุดนั้นมันจะออกนะครับที่ผมสังเกตมาแรกๆมานะครับ สามสี่ รอบเนี่ยนะครับ โอเคนะครับก็ขาดทุนไปนะครับเดี๋ยวยังไงดูชุดต่อไปกันนะครับ โอเคครับผม โอเคนะครับมากันต่อกับชุดที่ห้านะครับซึ่งชุดนี้ผมก็จะใช้ นักเตะมูลค่าประมาณ สี่ร้อย เอ็ม นะครับก็เป็นแมวมอง วี ไอ พี นะครับ นะครับ สี่ร้อยเจ็ด เอ็ม นะครับโอเคนะครับมาดูกันนะครับจะเป็นยังไงนะครับ โอ้เป็นอาแจกนะครับอาแจกนี่ใครนะลุยโซเลสป่ะ ใครอีก โอเคนะครับมาดูนะครับอัน เป็น แมนเดนด้านะครับส่วน แมนยูเป็นเดปายนะครับ โอเคนะครับเพราะอันนี้ยังเป็น ยังเป็นตอนเริ่มต้นนะครับยังไม่ย้ายนะครับตอนนี้ยังไม่ย้าย มาย้ายช่วงมกรานะครับก็น่าจะเป็นแพท ใหญ่อีกช่วงหนึ่งนะครับ โอเคครับบาเยิร์นเป็น โอ้ชาบี้ลองโซ่บอกหกนะครับ ประกาศแขนสตาร์ทอีกแล้วอีกหนึ่งคนแล้วนะครับก็ จะ limited หลังจบปีนี้นะครับก็น่าจะ patch ปีหน้านะครับ <laughs> โอเคครับอาแจกเป็น โอ้โหลุยโซโรสโอ้โหลุยโซโรสโอ้โหลุยโอ้โหลุยโซโรสลุยโซโรสขอไปครับเป็นลุยโซเลสจริงๆนะครับก็เป็นลุยโซเลสบวกหกนะครับ โอเคนะครับราคาก็ประมาณนี้นะครับ ก็เอาลุยโซเลสมาก่อนนะครับโอเคครับเดี๋ยว ไปดูชุดต่อไปนะครับ โอเคนะครับมากันต่อกับชุดที่หกแล้วนะครับซึ่งชุดนี้ราคาอาจจะต่ำลงมาอีกแล้วนะครับก็หลังจากไม่มีตัวนะครับก็เอามาจากทีมก็ไม่รู้จะเอาตัวอะไรอีกแล้วนะครับก็ขออภัยด้วยครับก็ราคาก็อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบเก้า เอ็ม นะครับบางที่อาจจะแลกได้ตัวที่ดีก็ได้นะครับโอเคนะครับเรามาดูกันนะครับ โอ้เป็นเลโอมาลิกนะครับ เบิร์นสามเลยเนี่ย โอเคครับไปดูปาราโมนะครับ เป็นบาชยี่นะครับบวกสามนะครับ อ่าเรโอมาดริดตัวนี้เป็นโอ้รามอสศูนย์แปดนะครับเรโอมาดริดตัวนี้เป็นโอ้โหคริสโนโรนัลโดนะครับ มาแบบนี้น่าจะมีลุ้นหน่อยนะครับเรโอมาดริดเป็น อึ๊บ โอ้โหแกเรตเบลบวกสี่นะครับกำไรอีกแล้วนะครับกำไรอีกประมาณ ยี่สิบ เอ็ม นะครับ โอเคนะครับเรายังได้ไปต่อนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวไปดูชุดต่อไปแล้วกันนะครับ โอเคครับผม โอเคนะครับ ก็มาดูกันต่อกับชุดที่เจ็ดนะครับ ซึ่งชุดนี้ก็จะเป็น ไอ ดี สำรองนะครับ โอเคนะครับ มาดูกันนะครับ ราคารวมก็จะอยู่ประมาณ สี่ร้อยเก้าสิบสาม เอ็ม นะครับ ก็ใช้แมวมอง วี พี นะครับ หลังจากขาดทุนน้อยกว่ากำไรนะครับ กำไรมากกว่าขาดทุนนะครับ ก็มาดูกันนะครับ ว่าจะกำไรอีกไหมนะครับ โอเคครับ มาดูกันนะครับ โห เป็นอาร์เซนอลนะครับ โอเคนะครับ ไปดูริเวอร์ก่อนแล้วกันนะครับ โอ้ริเวอร์เป็นหลุยส์ซัวเรสนะครับ บวกสี่นะครับ ยูเวนตุสเป็น อะไรเนเวส ขอให้ครับผมก็ โอเคครับ นักเตะไทยเป็น โหพิรพัฒน์บวกสามนะครับ โอเคนะครับ อาร์เซนอลตัวสุดท้ายเป็น บวกไปแล้วดูกัน โอ้โห เป็นเชสฟาเบกัสบวกห้านะครับ โอ้ ขาดทุนนะครับ ร้อยห้าสิบกว่า เอ็ม มั้งครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวไปดูชุดต่อไปกันนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันกับชุดที่แปดแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะใช้แมวมองอาชีพบ้างนะครับ ก็มูลค่ารวมก็ สามร้อยแปดสิบหก เอ็ม นะครับ ก็เป็นตามนี้นะครับ จะเจ๊งต่อเนื่องไหมมาดูกันนะครับ โอ้เป็นโยเบสกับเอสโกมาลิกนะครับ ก่อนอื่นนะครับผมขอพูดก่อนนะว่าเออสำหรับคนมีทุนจริงๆนะครับ จะทำนะครับ การแลกเปลี่ยนเนี่ยครับบางทีบางคนดูดูดูเฮ้ยกำไรเยอะก็ทำตามนะครับ บางทีอาจจะไม่เป็นอย่างนั้นเสมอไปนะครับ ผมว่ามันอยู่ที่ดวงจริงๆแหละครับโอเคนะครับยังไงก็เงินไม่เยอะจริงๆ ผมไม่ผมไม่สนับสนุนให้ทำแล้วกันนะครับ หรือว่าถ้าใครอยากลองเสี่ยงก็ทำได้นะครับโอเคนะครับ กลับมาดูที่ของเราต่อนะครับ ผมขอเปิดสเปอร์ก่อนแล้วกันนะครับสเปอร์เป็น โอ้โยริสนะครับบวกสามนะครับ เชลซีเป็นโหจอห์นเทอร์รี่ศูนย์หกบวกหนึ่งนะครับ โอเคครับ งั้นสองตัวนี้ผมเปิดพร้อมกันเลยนะครับ โอเคนะครับ โอ้โห เวอร์เบสเป็นอังเคิลดิมาเรียนะครับ เป็นบวกหนึ่งนะครับ ส่วนบวกสี่เป็น ส่วนแอตติโกมาดริดเป็นกินมันบวกสี่นะครับ ขาดทุนเท่าไหร่เนี่ย โอ้ร้อย เอ็ม เลยนะครับ บอกแล้วนะครับการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ ก็จะทำแล้วก็คิดให้ดีนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูชุดต่อไปกันนะครับ โอเคนะครับ มาดูกันต่อกับชุดที่เก้านะครับ ซึ่งชุดนี้ผมก็จะใช้มูลค่าต่ำหน่อยนะครับ ก็จะดูว่าเออถ้าเราใช้ต่ำอย่างเงี้ย มันจะขาดทุนเยอะไหม จะขาดทุนเป็นไงบ้างนะครับ ก็ ราคาก็จะอยู่ที่ราคาประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เอ็ม นะครับ โอเคนะครับ เราก็มาดูกันนะครับ ก่อนจะไปดูชุดสุดท้ายกันนะครับ โอเคครับ โอ้เกินเฮ้ยเกินร้อย เอ็ม อยู่เฮ้ย โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูเซลซีก่อนนะครับ โอ้เซลซีเป็นเอเดนฮาซานะครับสิบสี่ วี ซี นะครับ นักเตะไทยเป็นโอ้อดิศักดิ์บวกห้าเลยนะครับ อาร์เซนอลเป็น โอ้บวกหกสัญญาเลยนะครับ เฮ้ยแต่ละตัวราคามาน่าลุ้นนะครับ ผมว่าแต่ขาดทุนแน่นอนนะครับโอเค ครับไปดูเชลซีเป็น โอ้โหเคสโปครับ เคสโปบวกสามนะครับราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบหก เอ็ม นะครับ ก็ถือว่าไม่ขาดทุนนะครับเพราะเมื่อกี้มันหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด เอ็ม นะครับถ้าแต่ขาดทุนก็ประมาณ หนึ่ง เอ็ม นะครับ โอ้โห โอเคครับก็เอามานะครับ ถือว่าโอเคเลยนะครับสำหรับราคา อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ เอ็ม เนี่ยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูชุดสุดท้ายกันนะครับ ก่อนจะจากกันวันนี้นะครับ โอเคนะครับก็กลับมากันกับชุดสุดท้ายแล้วนะครับของแลกชุดใหญ่ไฟกระพริบนะครับ ซึ่งชุดนี้ก็ ใช้นักเตะมูลค่าสองล้านห้าไปครับแล้วก็บวกสาม สามคนนะครับก็เป็นตามนี้นะครับ ราคาเลทอาจจะอยู่ที่ประมาณ สามร้อยสี่สิบ เอ็ม นะครับ ก็อาจจะต่ำหน่อยนะครับก็ขออภัยด้วยครับงบเหลือเท่านี้จริงๆนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ โอ้เป็น ไบเยิร์นมิวนิกกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ โอเคนะครับเราขอไปดูแอสตันวิลล่าก่อนนะนะครับ โอ้เป็นเอลบอร์ฮอลบวกหกเลยนะครับ อืม ไบเยิร์นมิวนิกเป็น โอ้โทมัสมุลเลอร์นะครับบวกหนึ่งนะครับ ขอเปิดพร้อมกันเลยดีกว่านะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวสองจิตสองใจ โอ้โห อันไหนจะเยอะกว่ากันครับซ้ายหรือขวาเลยครับซ้ายหรือขวาเลยครับ อันเอาซ้ายก่อนนะครับขวาร้ายซ้ายดีนะครับเราต้องเอาดีมาก่อนโอ้เป็นฟิลิปลามบวกสี่นะครับ ส่วน ไอ้นี่เป็นโอ้โหสามร้อยห้า เอ็ม นะครับ ราคาก็เจ๊งไปประมาณ สามสิบห้า เอ็ม นะครับก็ประมาณนี้นะครับ โอเคครับก็เลือกชไนเดอร์ลินนะครับ โอเคนะครับก็สุดท้ายนี้ก็ขอฝากข้อคิดไว้หน่อยนะครับก็ การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับก็ ถ้าทุนไม่หนาก็อย่าแลกเปลี่ยนเลยนะครับ ถ้าไม่ป่าจริงๆก็ไม่ไม่แนะนำนะครับโอเคครับแล้ว ฝากกิจกรรมไว้ด้วยครับกิจกรรม FO3 มันสนุกฉุดไม่อยู่นะครับก็เป็นกิจกรรม ของ channel ผมนะครับซึ่ง ก็เป็นโทจำนวนเก้าสิบจำนวนสามใบนะครับก็ร่วมเล่นสนุกกันได้นะครับกติกาไงอยู่ใต้คลิปนะครับก็สุดท้ายนี้ก็ขอฝากกดติดตาม subscribe ช่องผมไว้ด้วยนะครับคิดเห็นอย่างไรก็แสดงความคิดเห็นกันได้นะครับ โอเคครับเจอกันใหม่กับคลิปหน้าครับขอบคุณครับ